กาฬสินธุ์นะครับ ในการเข้าร่วมในการแข่งขันกีฬาสีภายใน นะครับ เราก็ต่อเนื่องนะครับ ได้นะครับแล้วก็พัฒนานะครับ เรื่องราวนะครับ
ตอนนะครับ ในสังคมในยุคปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ป้องกันนะครับเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับมาในคอนเซ็ปต์นี้นะครับ น้องๆหนูๆขบวนสีเขียวเป็นลำดับที่2นะครับ มาในชุดสีเขียวสวยสดนะครับ เขียวมรกตนะครับ ตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับ ในแบบคอนเซ็ปต์นะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ มีทั้งขยะรีไซเคิลนะครับ ต่างๆประเภทต่างๆมากมายนะครับ ตอนนี้ครับ สีสันนะครับสวยสดใสนะครับ ในแต่ละชุดในแต่ละขบวนนะครับ ของเด็กเยาวชนนะครับ ประชาชนนะครับใน เขตเทศบาลตำบลคลองตะกรุดของพวกเรานะครับ นี้รณรงค์ครับมีคอนเสิร์ตมากมายนะครับห้ามสูบ สังกัดกรุงเทพมหานครครั้งที่ 24 นะครับชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตซอลหญิงระดับเหรียญทองนะครับ ปีพุทธศักราช 2555 นะครับ การแข่งขันกีฬานักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครั้งที่ 25 ชนะเลิศกีฬาฟุตซอลหญิงระดับเหรียญทองนะครับ ปีพุทธศักราช 2500
ปฏิญาณตนว่า รู้ชนะ รู้อภัย
นายกเทศมนตรีของเราครับโอ้โหเตะแม่นจริงๆครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับ
2、4高校、あと、先生方、それと、生徒の皆さん。
ตาลาลาตาลาลาเอ้าฮิป ฮิปฮิปฮิปโปโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลาตาลาลา
ต้องเล่นสีฟ้าไม่ได้ครับตอนนี้มาสีแดงเข้าพบอลสีแดงพาบอลลงไปแล้วโอ้โหเปิดเลยนะครับแหมลูกนี้จะลึกลูกสูงครับไม่เข้าใจกันครับตอนนี้เอาละครับตอนนี้เป็นสีแดงเข้าบอลสีแดงเปิดบอลริมเส้นโอ้โห พาบอลริมเส้นขึ้นมาสีแดงพาไปแล้ว เลยนะครับสำหรับสีฟ้าในลูกทุ่มนะครับเอาครับตอนนี้สีฟ้าทุ่มเข้าไปครับแล้วจะเล่น กองหลังครับกองหลังครับเปิดบอลขึ้นมาด้านหน้าครับตอนนี้ครับมาติดอยู่ที่สีฟ้าสีฟ้ายังได้ครอบครองบอลอยู่ยังไม่ได้ครับตอนนี้สีแดงครับพลิกกลับมาแล้วครับสีแดงครอบครองบอลครับพาบอลไปครับ เขาแต่ไงครับแต่ประตูเซฟบอลบอลปัดออกมาได้ครับตอนนี้ครับเอาละครับเล่นบอลต่อครับ อันนี้คือสีสันบรรยากาศครับในการแข่งขันกีฬาสีประจำปีนี้ของทางโรงเรียนนะครับงานหนึ่งปีมีเพียงหนเดียวนะครับ ที่น้องๆหนู ครับตอนนี้เปลี่ยนนักกีฬาทุกๆจังหวะทุกขณะครับไม่ว่าเวลาเล่นไปเลยครับผู้ตัดสินไม่ว่าครับตอนนี้ครับสีแดงยังได้บอลเป็นลูกทุ่มของสีฟ้า มาแล้วครับตอนนี้